สวัสดีครับท่านผู้ชม ห่างหายกันไปเลยนะครับ ตั้งแต่ได้รับข่าวร้ายของดิโอโกโชต้านะ ก็มีหนึ่งคลิปเนาะสำหรับไว้อาลัยให้โชต้า หลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็รอให้วันเวลามันพ้นผ่านไปนะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้นะฮะ เป็นการปรีซีซั่นแมตช์แรกของลิเวอร์พูลพบกับเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ ไปเยือนที่บ้านของเปรสตันนะครับ ก่อนที่จะมาเยือนเนี่ย มันก็เป็นสัปดาห์ของการรายงานตัวกลับเข้ามาเนาะของผู้เล่นทั้งหลายนะครับ ผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่กลับจากการพักผ่อนเนี่ยนะครับ แต่ว่าภาพข่าวของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีภาพออกจากสื่อวิดีโอคลิปออกมาจากสื่อนะครับ ในการซ้อมเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะยังอยู่ในอาการเศร้าเสียใจเนาะ แล้วก็ก็คืออาจจะยังทำตัวไม่ถูกเนาะว่าจะทำยังไงนะครับ แต่วันนี้นะครับ จนมาถึงวันนี้ก็จบนะครับ จบ จบนี่หมายถึงว่าก็ต้องมาเริ่มกัน มาเดินกันไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับมือกันเดินไป เพราะว่าฤดูกาลใหม่เริ่มต้นแล้ว ปรีซีซั่นกับนอสอ่าเปรสตันนอร์ทเอนด์ตอนแรกก็ก็ก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้เตะหรือจะเลื่อนออกไปตอนก่อนนะครับ สุดท้ายก็เคลียร์คิว เคลียร์ใจนะว่าจะลงเตะและสุดท้ายก็ลงเตะนะครับ แล้วก็เพิ่งจบเมื่อกี้เองนะครับ ผมก็นั่งดูอยู่นะครับโมโนแม็กโมโนแม็กนะโอเคนะก็ก็เขาเรียกว่าให้เครดิตหน่อยนะสำหรับการถ่ายทอดนะครับพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้นะฮะไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรหรอกนะครับ แต่ว่าราคามันเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนไทยนะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยที่ชอบดูบอลเนี่ยในราคาประหยัดนะผลนะครับจบเมื่อกี้นี่เองนะครับลิเวอร์พูลชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็อาจจะน่าเสียดายนิดนึงนะครับ ไม่มีชื่อของฟลอเรียนเวียตนะเป็นตัวสำรองเป็นตัวจริงไม่มีก็อาจจะยังค่อยๆปรับตัวนะครับ อาจจะยังอาร์เนอร์อาจจะมองเห็นว่าสภาพความฟิตหรือการเล่นร่วมกับทีมเนี่ยมันยังอาจจะยังยังไม่พอนะยังไม่คุ้นเคยก็เลยยังไม่เอาลงดีกว่า เพราะว่าจะเสี่ยงการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเจอร์มี่ฟิมปงแล้วก็มิลอสเกอร์เคสมีชื่อนะครับ แล้วก็มามาดาชิรีนะก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับลิเวอร์พูลนะครับแบ่งนะผู้เล่นเนี่ยเป็นสองชุดนะครับอ่ะย้อนมานิดนึงก่อนเริ่มเกมก็มีการเขาเรียกว่าพิธีการนะไว้อาลัยให้กับดิโอโกโชต้ามี การร้องเพลงนะครับของนักร้องเนี่ยสุภาพสตรีเนาะสองเพลงเพลงแรกก็เพลงที่ค่อนข้างซึ้งคุ้นหูแต่ผมจำชื่อไม่ได้ละเพลงที่สองก็เป็น You Never Walk Alone แล้วก็มีการ วางพวงมาลานะพวงหลีดเนี่ยโดยกัปตันทีมของเปสตันเนี่ยไปวาง ไว้ที่ข้างๆประตูนะตรงที่มีกองเชียร์เดอะค็อป ตรงนั้นนั่งอยู่เยอะๆนะครับก็เป็นการพิธีรำลึกแล้วก็ไว้อาลัยให้ดิโอโกโชต้านะครับคือ ค่อนข้างมีพลังและขลังเลยนะครับเพราะว่ารู้สึก ความเศร้าความเสียใจมันมันมีนะครับ ทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะที่ที่ ที่ได้ได้อยู่ในพิธีนะผมว่าก็ก็ มีความระลึกถึงดิโอโกโชต้านะโอเคนะก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับพิธีไว้อาลัยของเปสตันนอร์ทเอนด์นะครับ ก็ผ่านไป มาที่การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยแบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดครึ่งแรกกับชุดครึ่งหลังชุดครึ่งแรกนะครับตัวชูโรงก็มีซาร่านะข้างหน้าเนี่ยเคียซ่าเป็นกองหน้าก็ซ้าย เอ่อเดี๋ยวนะ ซ้ายใช้เจ้าหนูเลียว ชื่ออะไรนะอามู อาคูโมห้าอะไรเนี่ยนะครับเป็นแนวลุกนะครับกองกลางมี โซบอสไลน์นะครับโซบอสไลน์กาเฟนแบกแล้วก็เนโอนี่นะนะครับส่วนกองหลังก็ซ้ายเป็นซิมิการ์ดทางขวาเนี่ยเอ่อ เป็น ไอ้เจ้าอะไรนะเดี๋ยวเซนเตอร์เนี่ยเซนเตอร์ใช้โจโกเมสแล้วก็มีเซนเตอร์คู่สตีเวนสันหรือสตีเวนสันเออ เป็นเด็กใหม่อ่ะ หรือไม่ก็เป็นเยาวชนอ่ะดันขึ้นมานะเออแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นอ่า เบส คอนเนอร์แบดลี่เออแหมลืมนะครับก็เป็นชุดที่ออกสไตล์ก็ตามสภาพนะครับความฟิตกันเนี่ยค่อยๆไต่ระดับมาแต่ก็มีทรงของการเล่นลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะ กราฟินแบกนะครับกราฟินแบกโจโกเมสก็เลื้อสนามไปนานนะฮะก็ มาเป็นเซนเตอร์นะครับคู่กับน้องใหม่อีกคนเนี่ยเอาการเล่นเนี่ยก็ต่อบอลตามสไตล์ลิเวอร์พูลนะครับแต่จังหวะเข้าทำเนี่ยมันก็ยังไม่ไหลลื่นนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังต้องอาศัยความเข้าใจกันพอสมควรนะครับโซโบซาร่าแล้วก็เจ้าหนูลีโอนะเลโอไลโอหรือลีโอนี่แหละไอ้เจ้านี่มันมีทรงนะเพราะว่าบอลไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย คือ เป็นสไตล์ของเขานะเป็นปีกธรรมชาติ ปุ๊บกระชากเลยกระชากไม่สนหน้าอินนะผมนะครับมีความคล่องตัวพอสมควรนะครับเลี้ยงหลบผู้เล่นของเปสตันเนี่ยได้ดีนะครับแต่จังหวะสุดท้ายในการจ่ายบอลเนี่ยยังต้องอาศัยแคลเซียมอาศัยกระดูกที่มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับจ่ายไม่กระแรงไปไม่กระนำหน้าเพื่อนไปนะครับแต่ดูแล้วมีทรงนะครับในการที่จะเป็นปีกธรรมชาติเพียงแต่ต้องอาศัยการขัดเกลาอีกพอสมควร ผมเห็นเลยผมนึกถึงไอ้ลาฮีมสเตอร์ลิงเลยนะครับเป็นอย่างเงี้ยจับได้แล้วมุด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 นะครับต้องอาศัยความเข้าใจเกมอีกนิดนะครับอีกสักหน่อยก็ยังว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เนาะแต่ว่าน่าสนับสนุนครับตัวนี้นะมองดูนะโอเค การเล่นร่วมกับซิมิการ์ดก็โอเคนะครับไปกันได้เรื่อยๆกระทอนกระแทนบ้างในจังหวะสุดท้ายเนี่ย มันขาดขาดเกินเกินนะไม่ซิมิการ์ดเปิดมาก็หลุดล้นออกอ่าซาร่า ยิงแป๊กโซโบไปขวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันมีจังหวะพวกนี้อยู่เนาะแต่สุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็ได้ประตู นะครับขึ้นนำจากคอนเนอร์แบดลี่ก็ เป็นเคียซ่าอ่าเคียซ่าเคียซ่าเป็นกองหน้าเป้านะครับเคียซ่าเป็นกองหน้าเป้าเคียซ่าเนี่ยคือ จากที่เห็นนะคือความฟิตมันต้องอีกนิดนึงนะแต่ว่าเริ่มมีการ pressing ดุขึ้นนะครับมีการเล่นร่วมกับเพื่อนมากขึ้นแต่ก็ยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่น่าพอใจสักทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมสุดท้ายนี่ก็มาเป็นจังหวะของเขานี่แหละเก็บตกหน้าประตูนะทำชิ่งกันไปชิ่งกันมาปุ๊บเคียซ่าได้บอลปุ๊บแตะหลบผู้เล่นไปทางซ้ายนะครับจังหวะนั้นนะนึกว่าจะยัดด้วยซ้ายแล้วแต่ว่าไม่ยัดนะครับเปิด เขาเรียกว่าหักเข้ามากลางโซโบอยู่ก่อนซาร่าซาร่าอยู่กลางประตูเนาะโซโบเนี่ยทำท่าเหมือนจะยิงนะครับแต่มันมันแป๊กนะลูกนี้นะครับคือ ถ้ามันแป๊กปุ๊บแล้วมันมาเข้าทางคอนเนอร์เบลลี่ที่อยู่เสาสองพอดียิงชนผู้เล่นของเพสตันแล้วเข้าไปลูกเนี้ยโซโบเนี่ย น่าจะพยายามยิงแต่มันแป๊ก จริงๆเนี่ยถ้าโซโบไม่เล่นแล้วก็ หางตาในมองซาร่าหน่อยเนี่ยปล่อยบอลปุ๊บซาร่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับอยู่ตรงกลางประตูแล้วก็สามารถจับและยิงได้เลยแต่ลูกนี้ก็เขาเรียกว่า เอาก่อนนะนะมันมาใกล้เท้าก็ยื่นขาไปเหมือนจะแปแต่มันแปฉลับแปแป๊กก็ไปเข้าทางคอนเนอร์แบดลี่ก็นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็หมดครึ่งแรกไป พูดถึงอีกจุดก็คือประตู มามาดาชิลลี่ก็ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังดูตื่นตื่นลนๆนิดนึงนะในการลงสนามแมตช์แรกให้ลิเวอร์พูลนะถึงจะเป็นแค่เกมปรีซีซั่นก็ตามนะครับ ลูกออกมาจับบอลลูกเล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยใช้ได้แต่ว่ายังมีอาการลนเล็กๆนะครับในการใช้เท้าจังหวะที่จะ บิวอัพขึ้นมานะครับก็ยังไม่นิ่งแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพิ่งร่วมเล่นกันได้มาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เองนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นตัวแทนอลิซงได้ไหมนะครับยังไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะครับหมด อีกคนนึงคือคอนเนอร์แบดลี่คอนเนอร์แบดลี่นี่ พยายามนะครับพยายาม เล่นร่วมกับซาร่าแล้วก็เข้านะครับตัดเข้ากลางเนี่ยไปบ่อยครั้งเนาะ ไปอยู่หน้าประตูมั่งไปทำงานอยู่ตรงกองกลางมั่งคือเป็นตัวขยันดีทีเดียวเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะจะหลุดตำแหน่งไปหน่อยนะครับแล้วก็แต่ว่าลูกขยันลูกความเร็วลูกความแข็งแกร่งสู้กับกองหน้าสู้กับปีกของเปรสตันนี่ใช้ได้เลยนะครับลูกบูมี นะครับก็ก็ปรับปรับไปขอให้นิ่งๆกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะก็ โดยรวมเนี่ยครึ่งแรกก็ก็เป็นลิเวอร์พูลที่เรามีทรงอยู่แล้วนะครับเล่น pressing ดุ pressing หน้าเลย pressing เลย pressing เลยนะครับแล้วก็ต่อบอลไวในเมื่อตัดบอลได้นะครับกองกลางนี่กาเฟนแบกนี่ยัง เหมือนเดิมนะครับ turning โอ้โหกาเฟนแบก turn นี่ เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เป็น signature ของเขาเลยนะครับ รับบอลปุ๊บ turn หลบคู่ต่อสู้แล้วบอลไปในแนวบุกแต่เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยคมกันพอนะครับครึ่งแรกก็นำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์อ่าพอครึ่งหลังปุ๊บเปลี่ยนยกชุดทีนี้แบ็คขวาแบ็คซ้ายคนใหม่มาแล้วครับมิลอสเคอร์เคสซ้ายฟิมปงขวาแต่ว่าคู่เซนเตอร์นะครับ เป็นแอนดี้โรเบอร์สัน อ่าเป็นแอนดี้โรเบอร์สันคู่กับ เจ้าหนูอีกคนนะครับผิวสีจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าจบเมื่อกี้ก็เลยรีบรีบมาลงคลิปเลย ก็ตามสภาพนะก็รู้อยู่โรเบอร์สันนะครับช่วงหลังๆความ ความ ความฟิตเนี่ยความแข็งแกร่งมันก็ลดน้อยลงแล้วก็มีจังหวะหลุดบ่อยนะครับเพราะเป็นเซนเตอร์ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดแล้วก็ประสานงานกับเคอร์เคสเนี่ยคล้ายๆจะเล่นเป็นหลังสามเลยเคอร์เคสเนี่ยจะจะมาคอยเอาบอลแล้วก็ส่งให้กักโปนะครับแต่ดูเคอร์เคสวันนี้ก็ยังยัง ยังอาจจะต้องปรับความเข้าใจของระบบนิดหนึ่งนะครับส่วนกองกลางนี่ก็ พอยกชุดไปเนี่ยความอ่อนก็ลงมาเลยมีวัตรุเอนโดนะฮะเป็นเป็นตัวกลางรับแล้วก็ มีชื่ออะไรคูมัสอ่าคูมัสนะ ลงมานะครับกองหน้าก็เป็นดาวินนูนเยสอ่านูนเยสซ้ายกักโปนะครับขวาเป็นเบนโดกเอนะครับประมาณนี้นะก็ ความเข้าใจเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับพอเปลี่ยนชุดลงมาแล้วก็แต่ว่า สไตล์ของลิเวอร์พูลยังอยู่ก็คือการ pressing ดุ pressing หนักๆนะครับ pressing หนักแล้วก็แย่งบอลมาแล้วก็ทำไว นะครับ จนนะครับการ pressing ได้ผลก็คือ ดาวินนูนเยสนะครับลูกนี้กองหลังพยายามหมุนตัวและคืนหลังตรงบริเวณเกือบกลางสนามและ ดาวินจมูกไวครับ ปุ๊บคืนเบาไปดาวินฉกบอลได้เนี่ย ผมเห็นเป็นดาวินนะผมลุ้นกันเลยมันจะยิงได้ไหมลูกนี้นะครับแต่ รู้สึกว่าใจเย็นขึ้นนะครับใจเย็นขึ้น ดาวิน ได้บอลเลี้ยงเข้าไปกลางประตูปุ๊บ จังหวะผู้รักษาประตูกำลังดูเนาะว่าดาวินจะไปทางไหนดาวินก็แน่นอนเขาถนัดขวาเขาก็ล็อกด้วยซ้ายเข้าขวาจังหวะ แบบ ผู้ประตูผู้รักษาประตูกำลังจะล้มตัวเนี่ยแกก็แปนะลอดตัวผู้รักษาประตูเข้าไปในจังหวะที่ผมถือว่าค่อนข้างใจเย็นดีทีเดียวแล้วก็หามุมยิงได้ดีนะครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นการ ฉลองทรงทรงผมใหม่เลยนะดู ดูราศีดีอ่ะเพราะว่าตัด skinhead แล้วก็ดูดูเอาจริงเอาจังเข้มข้นเข้มแข็งดีนะครับแล้วก็พอยิงได้ก็ไปทำท่าดีใจเนาะหนึ่งเลย Baby Shark นะอวยพรไว้อะไรให้โชต้าแล้วก็เสร็จแล้วก็ท่าที่สองก็คือไปนั่งกดเกมนะครับก็ ดูดาวินมี passion ร่วมนะครับแล้วก็ ระลึกถึงโจต้าเนี่ยใช้เป็นพลังเลยแหละในการเล่นนะครับก็ แสดงตัวตนออกมาคือเหมือนเดิม pressing ดุ pressing หนักนะครับแล้วก็ จังหวะจบสกอร์ค่อนข้างเฉียบคมนะอาจจะมีไม่มีโอกาสบ่อยแต่ว่าลูกนี้ถือว่าผมผมว่าเฉียบคมพอสมควร นะครับก็ลิเวอร์พูลนำไปสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับ เอ่อต้องชมทั้งเบนโดกด้วยนะจี๊ดจ๊าดพอสมควรนะเบนโดกอยู่ทางขวานะครับมีโอกาสได้บอลตะบึงออกมาแล้วก็เปิดให้เพื่อนจากทางขวาก็มีหรือมีจังหวะที่ หลอกกองหลังปุ๊บแล้ว เหมือนจะเข้ากลางไม่ครับออกขวาแล้วเลาะเส้นเข้ามาในเขตโทษแล้วโดนดึงนะครับ ลูกนี้คือฟาวเห็นเห็นฟาวชัดๆนะครับทั้งดึงทั้งผลักลมแต่กรรมการบอกว่ามันคงจะเป็นแมตช์ เขาเรียกว่าแมตช์ เชื่อมสัมพันธไมตรีก็เลยอาจจะ ไม่ให้ไม่ให้ลูกโทษลูกนี้เบนโดก็ไม่ได้โวยวายอะไรมากนะครับโวยนิดนึงแต่จริงๆลูกนี้น่าเป็นลูกโทษนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับลงมาเล่นสู้ต่อเพียงแต่ว่าจังหวะ มีความเร็วมีความแข็งแกร่งแต่ตัวแกเล็กหน่อยนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องให้เฉียบขาดกว่านี้ในการเปิดบอลนะครับ สองศูนย์ ปุ๊บทีนี้เล่นกันไปเล่นกันมานะครับเขาเรียกว่าทั้งกองหลังด้วยสภาพของเซนเตอร์แบ็กจำเป็นเคอร์เคสเองก็พยายามจะประสานงานกับกักโปนะครับแต่ยังยังไม่ลงล็อกสักทีเดียวนะแต่ก็มีจังหวะโชว์หลายๆครั้งเหมือนกันนะทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายฟิมปงก็มีจังหวะที่ใช้ความเร็วในการ speed แย่งบอลจาก ลูกที่มันเสียกลางสนามก็ speed ลงมาแย่งบอลคืนได้เคอร์เคสก็มีจังหวะสไลด์จังหวะสุดท้ายที่เฉียบขาดแล้วก็เอาบอลกลับมา เล่นให้เพื่อนได้นะครับรวมถึงยังมีจังหวะที่ พลิกปุ๊บจากจังหวะจะช้าเปลี่ยน step เป็นเร็วแล้วก็พยายามล็อกหลบ กองหลังไปเล่นทางซ้ายนะครับประสานงานกับกักโปหรือเปิดเข้าไปก็ยังมีมีให้เห็นเพียงแต่ว่าต้องให้ระดับความฟิตมันสูงขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะครับสุดท้ายเนี่ย ลูกเตะมุมนะเปรสตันมาได้ลูกเตะมุมก็คือ ตีไข่แตกได้สองประตูต่อหนึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นจุดอ่อนแล้วเพราะว่าไม่มีเซนเตอร์แบ็กอาชีพเนาะลูกนี้เบนโดกไปปิดไอ้กองหลังเขาว่าไอ้กองหลังตัวเนี่ยคอเบนโดกอยู่ตรงเนี้ย <laughs> หัวเบนโดกอยู่ที่ประมาณไหล่มันเองนะครับเผลอๆได้ไม่ถึงไหล่ด้วยนะครับก็เอาไม่อยู่นะครับกองหลังก็เบียดเบนโดกแล้วก็มงแรงมากเข้าไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นได้เตะมุมอีกสักสองครั้ง ก็อันตรายพอสมควรนะครับได้มงแต่ก็ดีว่ายังมงไม่ตรงแล้วก็ออกไปก็ ก็เข้าใจได้เพราะว่าไม่มีเซนเตอร์แบ็กอาชีพเพียงแต่ว่าไอ้คนที่อยู่คนที่สูงที่สุดน่าจะเป็นกักโปนูนเยสอะไรพวกนี้มันต้องช่วยในการที่จะ หม่งสกัดบอลนะครับแต่กลายเป็นเบนโดไปไปไปเข้าคู่กับ กองหน้าหรือกองหลังเขาที่จะเข้ามาหม่งซึ่งตัวใหญ่มากนะครับอันนี้จะต้อง ประสานงานกันให้ดีและ ซ้อมกันให้ดีอ่ะในการประกบลูกเซตพีซนะครับ ก็หลังจากตีไข่แตกปุ๊บสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็มาได้ ยิงอีกลูกหนึ่งสามประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มาถึงลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้ายก็เป็นโคดี้กักโปลูกนี้เบนโดกนะอยู่ทางขวานะครับ เสียบอลก่อน เสียบอลนะครับเลี้ยงไปแล้วติดติดปุ๊บ เขาทุ่มให้กองหลัง เบนโดกวิ่งไปแย่งบอลคืนมาได้นะโอ้โหลูกนี้เข้าไวมาก pressing ดุคือกะแรกเลยไปปั๊มบอลนะครับแล้วก็ได้บอลมาได้บอลมาทางกราบขวา ผ่านเข้ากลางมีดาวินนูนเยสตัวแรกครับวิ่งหลอกข้ามบอลนะครับมาถึงกักโปที่อยู่กลางประตูพอดีจับหนึ่งจังหวะแล้วก็แปรสวนทางเข้าไปที่เสาหนึ่งนี่แหละ ง่ายๆนะครับก็จบ สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ ชนะด้วยสกอร์นี้แล้วก็ หมดเวลานะครับ หลังจากจบการแข่งขันก็มีเขาเรียกว่าขึ้น scoreboard ขึ้นจอ แอล ซี ดี เกี่ยวกับการไว้อาลัยโชต้าด้วยภาพโชต้ากับน้องชายก็ตอนนั้นก็ผู้เล่นลิเวอร์พูลก็เดินมาตบมือนะครับให้กองเชียร์ที่มาชมด้วยแล้วก็ยืนยืนคือก็ยังมีความรู้สึกอ่ะมันมัน เข้าใจได้นะครับ ยังมีความรู้สึกมีความลึกซึ้งแล้วก็มีความเศร้าปนอยู่ในการที่จะมองเห็นหน้าลูกโจต้านะผ่านจอ แอล ซี ดี ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วกันนะถือว่า เอาชัยชนะนั้นเนี่ยเป็นเป็นขวัญกำลังใจเนาะแล้วก็เป็นการ บรรเทาความเศร้าของตัว ตัวตัวของนักเตะเองตัวแฟนๆเองแล้วก็ตัวของโชต้าแล้วก็ครอบครัวด้วยเนาะก็ถือว่าชัยชนะเนี่ย เมื่อมันได้มาเนี่ยมันก็ถือว่ามันเป็นยาชูใจยาให้กำลังใจอย่างดีนะกับพวกเราที่ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับเป็นคลิปหลังแมตช์ปรีซีซั่นแมตช์แรกของลิเวอร์พูลกับเปรสตัน โอเคครับเดินหน้า You Never Walk Alone สู้กันต่อไปนะครับ